สวัสดีครับผม,มนาเกียรอมรบริมาตครับก็วันนี้เป็น EP ที่เจ็นะครับผมก็จะมาสรุปข้อสอบนะครับหลังจากที่ทำกฎระเบียบข้อบังคับไป EP หนึ่งถึง EP หก็หลังจากนี้จะเป็นแนวข้อสอบล้วนๆเลยนะครับวันนี้ผมมาใน แนวข้อสอบชุดสรุปเนื้อาหาการขนส่งทางน้ำภายในแผ่นดินนะครับก็เดยทุ่มพูดทำคำเพลงครับไปกันเลยครับเพราะว่าใกล้ถึงวันสอบแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณนะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็ให้เข้ามาดูกันเลยนะครับจะได้ความรู้ใหม่ๆกันนะครับข้อหนึ่งนะครับเป็นแนวข้อสอบเลยครับการตั้งชื่อเรือในสังกัดพสท เป็นอำนาจของหน่วยใดนะครับตอบของคอสทอรอนะครับแม่น้ำน้อยเป็นเส้นทางน้ำที่สำคัญมากสายหนึ่งอยากทราบว่าต้นทางแยกจากแม่น้ำเจ้าพยาที่จังหวัดใดก่อนที่จะไหลมาบรรจบก,กับแม่น้ำเจ้าพยาอีกครั้งที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีย,ยาอยุธยานะครับตอบชัยนาทนะครับต้องไปดูความยาวของแม่น้ำน้อยเลยนะครับเพราะปกติจะมี ความยาวของแม่น้ําเจ้าพระยาคนนมม่าความยาวของแม่น้ําน้อยหรือว่าความยาวของแม่น้ําอื่นๆนะครับลองไปดูในหนังสือขอสทรงทางน้ําภายในแผ่นดินนะครับมีออกแบบทุกปีนะครับข้อใดเก่าไว้ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดขนาดเชือกอ่นนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับกล่าวไว้ไม่ถูกต้องนะครับรวดขนาดท่านิ้วหมายถึงเส้นรอบวงห้านิ้วจริงแล้วไม่ใช่นะครับความเร็วของเรือมีหน่วยจัดเป็นนอต อยากทราบว่าหนึ่งน็อตมีความยาวเท่าไรอ่าทาทางเรือเขาจะเรียกน็อตนะครับแต่ถ้ามาเปรียบอ่าทางกิโลเมตรทางโถงจะเท่ากับ1.42กิโลเมตรนะครับการซ่อมบำรุงตามแผนที่นาไปใช้กับเรือเป็นการซ่อมบารุงลดดักษณะใดนะครับการซ่อมบำรุงป้องก,งกันก็ให้ขีดเส้นใต้คําว่าการซ่อมบำรุงแบบแผนนะครับการซ่อมบำรุงตามแผนนะครับให้ขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้นะครับ มายาทของหาเรือถ้าเป็นนายทหารฏิบัติจะเข้าพวบพุงกระชาควรจะเข้าประตูอย่างไรอันนี้ทุกคนผมคิดว่าทุกคนคงทราบดีนะครับอ่าก็คือค้อต่อกันสองครั้งเว้นจังหวะแล้วค้ออีกหนึ่งครั้งนะครับ <c oughs> เครื่องหมายแนวบรรทุกเต็มที่ซึ่งจะแสดงไว้ที่ข้างเรือเพื่อความปลอดภัยในการบรรทุกน้ำจืดน้ำเค็มหรือดดูการต่างๆไว้อักษร W หมายถึงข้อใด อบน้ำเค็มเริวหนาวนะครับการขนส่งโดยทางน้ำภายในแผ่นดินในทางยุทธวิธ,ธ,ธีสามารถกระทําได้ในเขตใดกระทำได้ทุกเขตเส้นทางอ,งองื่นถ้าถูกทำลายนะครับส่วนที่เรียกว่าข้างเรือกับท้องเรือถูกแบ่งด้วยเส้นแนวน้ำนะครับหากท่านต้องการต่อเชือก2เส้นเข้าด้วยกันให้มีความ มั่นคงแข็งแรงและมีกำลังดึงมากควรต่อเชือกเงื่อนใดตอ่อเงื่อนใดแก่นะครับข้อที่ผมดอกจันไว้แล้วก็เนี่ยมันจะมีออกสอบอยู่ทุกปีนะครับไอเนี่ยไอเงื่อนใดแก่นี่ก็ก็มีนะครับถ้าจะไม่ผิดปีที่ผมสอบก็ออกนะครับในคู่มือการเรียนวิชาขนส่งทางน้ำภายในแผ่นดินทางทุ่วการของกสทกล่าวถึง การยืดเดียดขัดก,ก,กานต่อให้ติดติดกับลูกสูบมี3แบบการยึดแบบแหวนล็อกมีลักษณะอย่างไรต่อ,อใส่และถอดออกได้ข้างเดียวนะครับใส่และถอดออกได้ข้างเดียวระบบระบายความร้อนในเครื่องยนต์รียแบ่งเป็นระบบน้ําจืดและน้ําทะเลอยากทราบว่าในระบบน้ําทะเลผ่านเข้าระบายความร้อนที่ส่วนใดบ้าง ตอบน้ำมันเลียนะครับการอุดรอยรั่วของเรือส่วนมากจะอุดจากด้านในตัวเรือแต่หากจําเป็นต้องอุดจากด้านนอกตัวเรือเข้ามาควรดําเนินการอย่างไรตอบจิดห่วงลูกอุดไว้ที่ปด้านในเพื่อใช้เชือกผูกยึดกันหลุดอันนี้ผมก็จะสรุปเป็นแนวข้อสอบมาให้เลยนะครับคําว่ามีบิดเหลาลอ,อกในโทรศรัพท์ทหารเรือเรียกว่าการแต่งลอกแต่งเชือก ให้พร้อมใช้งานนะครับเครื่องมือดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า c o 2นะครับทุกขนาดที่ติดตั้งอยู่นีอเ,เจ้าหน้าที่จะต้องทําการชั่งน้ําหนักในระยะเท่าใดอ่าระยะเวลานะครับต่อระยะเวลาเท่าใดก็ทุกทุกหนึ่งเดือนนะครับข้อน,นี้ตอบจัดได้เลยครับมีออกข้อสอบนะครับเหล็กท่อนหนึ่งมีปริมาตร100ลูกบาทก์ตมีน้ำหนัก1,200ปอนด์ เอกท่อนนี้มี s f เท่าใดตอบ1.8 6ไปดูในการคำนวณน,นะครับเรือรากจูงคสทรอ1 0 5ท่านทราบหรือไม่ว่าเลขหนมีความหมายตรงกับข้อใดตอบหมวดเรือรากจูงที่1น,นะครับอันนี้ก็ไปดูในหนังสือผมจะสรุปมาให้เป็นแนวข้อสอบนะครับคำว่ารอยลำหมายถึงอาการของเรือในขนาดนั้นตอบ เรือกาลังแล่นนะครับคาว่าลอยลำนี่ก็คือขนาเรือกําลังแล่นนะครับหลักการนําเรือในหัวข้อที่เกี่ยวกับการใช้หางเสียขนาที่เรือกําลังเดินหน้าต่อไปนี้ข้อใดกล่าวไว้ไม่ถูกต้องหันหางเสียไปทางขวากระแสน้ําที่ไหลมาข้างเรือจะมาประทะด้านหลังหางเสียอันนี้ก็ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็เป็นการยกตัวอย่างลอกเป็นเครื่องมือสําหรับก่อนแรงในการยก หรือลากของหนะักส่วนที่เรียกว่าตกลอกเปส่วนใดก็ช่องร้อยเชือกนะครับคืเอ,อเขาเรียกว่าช่องตกลอกนะครับส่วนที่ป้องกันไม่ให้แขวนสมอหลุดจากคันได้ง่ายคือส่วนใดที่สมอนะครับอ่าข้อนี้ก็มีออกนะครับอกจนได้เลยนะครับระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์เรือที่เรียกว่าระบบแบบเปิด ระบายความร้อนด้วยอะไรต่อน้ําทะเลนะครับการอุดปะเรือมีปัจจัยที่มีผลต่อการซ่อมทําใต้แนวน้ําตามทฤษฎีรูทะลุใต้น้ําที่ลึกเก็ฟุตจะมีความกดดันอ่าก็เรียกว่ากดดันประมาณเท่าไรนะครับก็ตอบสามปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับการซ่อมตามระยะเวลาคือการซ่อมบำรุงขั้นที่4โดยปกติเรีย จะต้องเข้ารับการซ่อมรุงตามระยะเวลาหนึ่งในทุกกี่ปีตอ่อสี่ถึงห้าปีนะครับโดยลำเลียงพังสดุข,ของกองเรือเล็กของสทาลารมหนึ่งมีความจุที่เป็นปริมาตรเท่ากับหกพันลูกบาศก์ฟุตอยกากทราบว่ามีหนึ่งตันเท่าไหร่นะครับ,ต,บต่อหกสิบตันนะครับตามผู้มือการขนส่งทางน้ำภายในประเทศทุรการการพ่วงจูงเรือแบบใดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ การดันท้ายนะครับจะมีพ่วงข้างดันท้ายแล้วก็ลากก็คิดพอดที่เขาสรุปมาก็คือการดันท้ายนะครับเป็นการควบคุมที่ดีที่สุดในเรื่องการจัดหน่วยและยานพานะการขนส่งทางน้ำภายในปปัจจุบันกศทลมีการจัดโครงสร้างหน่วยใ,ใหม่ตั้งแต่หน,น,นึ่งในสามปีห้าสี่มีนอขจกศทะเลรมีจัดตั้งขึ้นใหม่ก็คือกองส่งกำลังบำ,งบำงออรุงกศทรนะครับ <S <S ขออ้อ <S <S ต่อมาคำว่ารีเว ในทางการหมายความถึงข้อใดเดือถูกกลมพัดด้านข้างนะครับรีเวนะครับกฎของการร้อยลอกหากมีลอกขนาด12นิ้วควรใช้เชือกขนาดเท่าใดเพื่อนำลอกให้ได้ขนาดพอดีตอบ4นิ้วนะครับอ่าก็คือมันจะเป็น1ใน3นะครับถ้าคิดง่ายก็1ใน3ถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็น18บันก็ เอาเป็นหกสามจแปดจะเป็นหกนิ้วนะครับดิ่งน้ํเตือนเป็นเครื่องมืออย่างน้าชนิดหนึ่งบนสายดิ่งจะแสดงเครื่องหมายบอกระยะไว้เพื่อให้สามารถอ่านความลึกของน้ําได้หากข่านสังเกตเห็นเครื่องหมายผ้าสีแดงหมายถึงระยะเท่าใดสองยี่สิบห้าเมตรนะครับลองไปดูนะครับจะมีขาวดำแดงเขียวนะครับเรือในสังกัดกสทรทั้งหมดหากเกิดการชารุดหรือจะต้องเข้าซ่อมระบบโรงงาน โดยได้เป็นผู้ดำเนินการซ่อมอรอนะครับอู่เรือการปริมัติบำรุงรักษาเครื่องยนต์ช่างคนจะต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้อยู่ในถังเสมอเพื่อการลดการกลั่นตัวหรือรละเหยให้น้อยที่สุดและจะต้องโบค้นถังน้ำทุกๆก,กี่ชั่วโมงต่อ500ชั่วโมงนะครับคำว่าเชโดในโทรศรัพท์ทหารเรือมายถึงเหล็ก รูปกลมปลายแหลมใช้เป็นเครื่องมือในการแทงรวดนะครับก็เรียกว่าชะโด Channel นะครับก็เป็นสักรแปลกเรียนลำเลียงพัสดุขนาด60กันของกองเล็กพสทรลระบุว่ามีก๊อตตันเท่ากับ50ตันหมายความว่ามีความจุปริมาตรเท่าใด5,000ลูกบาทกดน,นะครับต่อไปน,นี้คลองใดที่เชื่อมเส้นทางคมนาคมระหว่างแม่น้ำกองกับแม่น้ำท่าจีนตอบคลองดำเนินสะดวก ในเรื่องของหลักการนําเรือวิธีการนําเรือเข้าเทียบผ้าขณะทวนกระแสน้ําข้อใดกล่าวไว้ถูกต้องนําหัวเรือเข้าเทียบก่อนนะครับถ้าทวนกระแสน้ํานะครับก็ไปดูนะครับข้อนี้จะออกข้อสอบทุกปีแล้วก็การเย็นโยนเชือกหัวเชือกท้ายนะครับแล้วการเข้าทวนน้ําแล้วการเข้าตามน้ํานะครับลองไปอ่านดูนะครับศึกษาดูนะครับผมก็เป็นการเก่งข้อสอบมาให้เฉยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆให้ทุกคนไปลองไปศึกษาดูนะครับข้อต่อมานะครับเมื่อทําการพวกจูงเรือแบบพ่วงข้างเพื่อป้องกันไม่ให้เรือพ่วงเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลังควรป้องกันด้วยการผูกเชือกเส้นใดต่อเชือกไกนะครับมันจะมีไก่หัวไกท้ายก็คือเป็นการผูกทแยงมุมนะครับถ้าเิียแบบสากนนะครับ ก็เดี๋ยวมีชุด2อครับอันนี้เป็นชุดหนึ่งนะครับผมกลัวคิดป็นเดยาวไปเดี๋ยวผมจะมาลงให้ให้เป็น EP ที่8นะครับเป็นการขนส่งทางน้ําภายในแผ่นดินชุดที่2ที่ผมลงนี่เป็นชุดที่1นะครับก็สุดท้ายก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับเราคีบเดิมครับท่านหนึงพ่อคุณอาตลอดปีนะครับก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ